สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หัวข้อเวรกรรม อโหสิกรรม กับมือที่สาม เอ๊ะ อยากรู้ไหมล่ะคะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดดวงกันนะคะ ในหัวข้อที่ว่าเวรกรรม อโหสิกรรม มือที่สามที่ทำรักคุณพัง เขาจะได้รับผลอะไรไหม แล้วคุณอโหสิกรรมกับเรื่องนี้ได้หรือเปล่าณเวลานี้ความสัมพันธ์ของคุณมันได้จบไปแล้วหรือยัง มา วันนี้ตอบโจทย์ให้นะคะ เจ้าของคลิปนี้เป็นชาวธาตุไฟ ชาวธาตุไฟประกอบไปด้วยราศีเมษ ราศีสิงห์ ราศีธนู ลัคนาเมษ ลัคนาสิงห์ ลัคนาธนูฟังไปด้วยกันได้ และบอกก่อนนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปภาพรวมไม่ได้หมายถึงคุณ และบางทีมันดราม่าหนักๆขึ้นมา ก็ผ่านคลิปนี้ไปได้ ถ้าคุณใจของคุณรับไม่ไหว มาค่ะ เดี๋ยวเรามาเป็นตัวแทนหยิบพลังงานที่เป็นเขาก่อนนะคะ ขอดูก่อน ขอดูเลยว่าพลังงานของคู่ของคุณปรากฏขึ้นในคลิปนี้ หรือพลังงานของคุณปรากฏขึ้นในคลิปนี้หรือเปล่า นั่นอาจจะต้องหมายถึง อาจจะมีราศีหรือนักษัตรของเขาปรากฏขึ้น หรืออาจจะมีตัวเลขเกี่ยวพันกับตัวพวกคุณปรากฏขึ้นด้วย ถ้ามีหลายสิ่งหลายอย่างนี้อาจจะเป็นคลิปที่โชคชะตานำพาให้มาเจอก็ได้ค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่โลกแห่งความเชื่อ โลกแห่งความมหัศจรรย์ของนักพยากรณ์วาสนา Amazing Tarot ค่ะ ยินดีต้อนรับกับหัวข้อดราม่าหนักอกหนักใจ เวรกรรมอโหสิกรรม มือที่สามที่ทำรักคุณพังค่ะ ขอดูพลังงานก่อนเลยนะคะ โอ้ เจ็ดดาบ ความสัมพันธ์ ความเป็นคู่รัก ความเป็นครอบครัว อุปสรรคของชีวิต มันก็โคลงเคลงพอสมควรนะ แต่ถามว่ามันทุลักทุเลแล้วมันพอจะผ่านไปได้ ถ้าคุณมีลูกด้วยกัน หรือบางคู่มีธุรกิจร่วมกัน หรือมีสายใยผูกพันกันเนี่ย มันก็จะอาจจะเป็นเรื่องของการยังตัดกันไม่ขาดนะคะ ขอดูพลังงานใบที่สอง การเดินจากความสัมพันธ์ เป็นเพราะเหตุผลว่าเราไม่เข้าใจเขามีคนอื่นเข้าใจเขามากกว่า หรือประมาณว่าคุณเคยได้ยินคำนี้ไหม เขากับคนนั้นนะพูดภาษาเดียวกัน รู้กัน เรียนรู้กัน มักจะมาจากพลังงานที่เกี่ยวพันหรือการสื่อสารกันเกิดขึ้นนะคะ โดยใช้การพูดว่าเขาคุยกับเรารู้ เอ่อ คนนั้นนะคุยกับเขารู้เรื่องนะ อารมณ์ประมาณนี้นะคะ ใบสุดท้ายค่ะ ตำแหน่งนี้คือ จริงๆแล้วเนี่ยเขาก็ห่วงหน้าตาพอสมควรเนาะดังนั้นถามว่ามือที่สามก็จะอุ้มชูไหมก็ไม่น่าจะใช่นะแต่อย่างไรก็ตามถ้ามันเกิดขึ้นแล้วต่อจะให้อุ้มชูหรือไม่อุ้มชูจะเก็บเป็นบ้านเล็กบ้านน้อยไม่มีสิทธิ์มาเผยหน้ากับคุณก็ตามแต่คุณก็คงไม่ยอมเช่นเดียวกันมันก็ไม่ถูกนะคนรักอะเวลาที่เรารักกันก็ต้องมีแค่หนึ่งกับหนึ่งเนาะมันจะมีมือที่สามเป็นไปไม่ได้อะฟังค่ะ ราศีดังต่อไปนี้นะคะเป็นราศีของคนรักของคุณ ให้ตรงราศีหรือให้ตรงนักษัตรนะคะเขาเป็นคนราศีเมถุนราศีตุลแล้วก็ราศีกุมค่ะราศีเมษราศีสิงห์ราศีธนูนะคะมีพลังงานนะคะของนักษัตรนะถ้าตรงราศีแล้วฟังให้จบคลิปถ้ายังไม่ตรงราศีให้ไปเชื่อมโยงนักษัตรนะคะนักษัตรของเขานะคะเป็นคนที่เกิดปีนักษัตรมะเสงมะเมียนะคะวอกระกาขานและเถาะมีตัวเลขผูกสัมพันธ์ค่ะอาจจะเป็นวันวันรักกันของคุณปีรักกันของคุณก็ได้นะหรือเป็นวันที่มือที่สามก้าวเข้ามาชีวิตนะคะมันจะมีตัวเลขหกอยู่ในดวงค่ะมีตัวเลขหนึ่งอยู่ในดวงนะคะแล้วก็มีตัวเลขเก้าอยู่ในดวงค่ะหกหนึ่งเก้าเขาอาจจะเป็นคนที่เกิดวันที่หนึ่งเกิดวันที่หกเกิดวันที่เก้านะคะเกิดวันที่สิบเอ็ดเกิดวันที่สิบหกเกิดวันที่สิบเก้าเกิดวันที่ยี่สิบเอ็ดและเกิดวันที่สามสิบเอ็ดนะคะมีความเป็นไปได้ว่าเขาอาจจะเกี่ยวพันกับคำว่าวันอาทิตย์นะคะวันศุกร์นะมีความเกี่ยวพันนะคะกับ พลังงานที่เกี่ยวกับเดือนมกรานะคะเดือนมิมกราเดือนมิถุนานะเดือนกันยาเดือนตุลาเดือนพฤศจิกาเดือนธันวาอาจจะเป็นเดือนเกิดเป็นเดือนที่คุณพบรักเป็นเดือนที่เขาหรือว่าคุณจับได้หรือเป็นวันเป็นเดือนที่เขาออกไปจากชีวิตก็ได้นะคะหรือเป็นวันเป็นเดือนเป็นตัวเลขเกี่ยวพันกับบุคคลที่สามที่เข้ามาในดวงชะตาในในเกณฑ์ความรักพังครั้งนี้ด้วยนะลองดูค่ะมีเลขหกมีเลขหนึ่งมีเลขเก้าลองทบทวนดูดีๆว่ามีพลังงานอะไรนะจับคู่ก็ได้นะคะหนึ่งหกหกหนึ่งนะคะเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าอะไรแบบนี้นะคะอ่ะบางทีก็จะอาจจะเป็นเจอเลขที่บ้านของคุณเองก็ได้นะคะหกเก้าเก้าหกเก้าหนึ่งหกอะไรประมาณนี้นะ เรามาดูกันค่ะวันนี้เราใช้ไพ่แรงๆนิดนึงกับหัวข้อดราม่านะคะเราจะเอาอีกานะคะไปควักลูกตา ไปดึงจิตดึงวิญญาณนะคะมาตอบโจทย์เราวันนี้เราจะตอบโจทย์อะไรบ้างนะคะคุณและคู่ของคุณสิ้นสุดหรือยังอ่ามาเช็คดวงกันนะคะมือที่สามรู้ทั้งรู้เขาจะเลิกไหมอ่ะหน้าด้านไปต่อหรือเปล่านะเวรกรรมจะตามทันคนพวกนี้ไหมรวมถึงคนกลางก็คือคนของเรากับมือที่สามด้วยนะคะอย่าไปโจมตีมือที่สามซะทีเดียวนะคะไอ้คนของเรามันก็ไม่อยู่ในลู่ใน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 เขาเรียกว่าไม่อยู่ในลู่นะอืมและสุดท้ายคุณจะอโหสิกรรมเรื่องที่ถูกหักหลังครั้งนี้ได้ไหมการอโหสิกรรมก็หมายถึงการให้อภัยคนรักของคุณให้กลับมาก็เป็นได้นะมาวันนี้เรามาตอบโจทย์กันค่ะอีกา นะอีกาพญายมบินไปเลยค่ะบินไปนะ อ่าก่อนอื่นนะคะพลังงานในคลิปนี้เป็นเพียงภาพรวมเท่านั้นนะคะอย่านำเอาเรื่องราวเหล่านี้จนทำให้คุณเกิดความเครียดความกังวลหรือกลายเป็นดราม่านะอืมอย่านะเพราะนี่คือการดูดวงแบบภาพรวมไม่ได้เอาดวงใครมาตั้งนะคะฟังไว้พอเป็นแนวทางแล้วก็ใช้วิจารณญาณนะคะส่วนใครรู้สึกว่าแหมมันทั้งตรงจิตตรงใจตรงเรื่องราวของเราเสียเหลือเกินประหนึ่งว่าคลิปนี้ดึงดูดคุณเข้ามาหรือโชคชะตานำพามานะคะก็อยากอยากให้ฟังแบบกลางๆค่ะนะคะแม้ว่าคลิปนี้จะผ่านไปนานแค่ไหนก็ตามผ่านไปกี่ปีก็ตามถ้าคุณเจอในครั้งแรกแสดงว่าถึงเวลาของคุณนะคะคลิปไม่มีวันหมดอายุแนะนำนะมาดูดวงส่วนตัวนะคะหรือใครสนใจอยากเรียนไพ่ยิปซีนะไพ่พื้นฐานหมอดูนะคะกับนักพยากรณ์ก็จะใช้ไพ่ไรเดอร์เวทหรือใครอยากจะเรียนไพ่เจ็ดสิบแปดดาวประตูชีวิตทั้งเจ็ดสิบแปดบ้านรวมถึงการเรียนไพ่ในระบบยิปซีตีปัจจะที่ผสมสิบสองภพเรือนชะตานะคะยินดีต้อนรับนะคะมีคู่มือด้วยนะคะมีคู่มือเจ็ดสิบแปดดอที่กลั่นกรองจาก ความคิดประสบการณ์นะคะสะสมมาเป็นสิบกว่าปีนะมา ไอ ดี ไลน์ อยู่หน้าปก YouTube ค่ะกับคำพยากรณ์ใต้คลิปนี้ก็จะมี description นะคะก็จะมีรายละเอียดด้วยนะเรามาว่ากันค่ะเมื่อคุณได้ราศีของเขาได้นักษัตรของเขาตรงอย่างใดอย่างหนึ่งหรือตรงทั้งสองอย่างในคนเดียวกันผูกสัมพันธ์กับตัวเลขนะอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะก็ลองฟังดูนะพลังงานของไพ่นะคะไพ่อีกาสื่อมาแบบนี้นะคะคุณและคู่ของคุณสิ้นสุดแล้วหรือยังต้องบอกแบบนี้นะคะต้องใช้คำว่าเยียวยาเยียวยายื้อนะคะ ใช้จิตวิทยาในการสื่อสารซึ่งกันและกันรวมถึงสุขภาพจิตที่เกิดขึ้นณเวลานี้มันก็เสียทั้งสองฝ่ายเพราะว่ามันเกิดการปันใจกันเกิดขึ้นนะคะ คู่ของคุณและคุณน่ะต้องใช้การบำบัดใจนะหรือบางทีมันอาจจะเป็นผลแห่งการกระทำที่เขาปันใจไปเนี่ยแล้วมันส่งผลที่คุณอาจจะต้องไปพบจิตแพทย์ไปพบบุคคลที่ให้ เอ่อให้การดูแลทางด้านจิตก็คืออาจจะเป็นจิตแพทย์หรือนักบำบัดนะคะหรืออาจจะไปคุยกับเพื่อนสนิทมิตรสหายคุยกับพ่อแม่หรือแม้กระทั่งบางคนก็เลือกทางสงบด้วยการที่จะไปสวดมนต์ไหว้พระนะคะเพราะตอนนี้จิตใจว้าวุ่นนะตำแหน่งนี้นะคะกินไม่ได้นอนไม่หลับนะคะผวาอยู่ตลอดมันมันอื้ออึงไปหมดนะคะพอเรารู้ว่าคนรักของเราปันใจนะคะมันก็เหมือนกลายเป็นพลังงานของการย้ำคิดย้ำทำวนอยู่แบบนี้นะคะทั้งกลางวันกลางคืนก็วนอยู่กับเรื่องราวที่เราถูกหักหลังและทรยศในด้านของความรักนะคะแล้วพอ พอมันเกิดเรื่องอ่ะเราเลือกที่จะประคองครอบครัวเขาก็บอกให้เราเลือกที่จะประคองครอบครัวสุดท้ายอ่ะคนที่อยู่ในเรือลำเดียวกันเนี่ยตำแหน่งไพ่นะคะ คนที่อยู่ในเรือลำเดียวกันอ่ะมันมีความสุขไหมมันหวาดผวาเขาจะทรยศหักหลังเราอีกไหมเขาสัญญาว่าจะไม่โทรคุยกันแล้วเขาโทรอีกหรือเปล่าต่อให้คุณจับได้เขาสัญญาคุณก็นอนไม่หลับเหมือนเดิมนะคะลูกเราจะเป็นยังไงความสัมพันธ์เราจะผ่านช่วงเวลานี้ไปได้หรือเปล่า ความสัมพันธ์ของเราจะล้มคืนเหมือนเรือร่มเรืออับปางกลาง ท้องทะเลที่มีคลื่นลมก็คือชะตาชีวิตที่กำลังพลิกหน้าพลิกหลังแบบนี้นะคะมันถาโถมไปหมดเลยกับพลังงานของความรักสามเศร้า กับเรื่องราวความรักที่เกิดขึ้นนะคะเราสองสามคนหรือเขาอาจจะมีโลกหลายใบจนส่งผลให้คุณมีปัญหาหรือบางทีเหตุการณ์นี้อาจจะไม่ใช่เหตุการณ์ครั้งแรกแต่ว่าคุณก็ยอมยอมให้อภัยจนครั้งนี้มันเหมือนเป็น deadline ครั้งสุดท้ายหรืออีกในหนึ่งก็คือคนที่ไม่เคยเจอแฟนนอกใจเลยอันนี้ก็เป็นครั้งแรก ส่วนคนที่เจอบ่อยครั้งนี้จะเป็นครั้งสุดท้ายที่ใจของคุณมันมันเริ่มรับไม่ไหวไพ่รักซ้อนเกิดขึ้นแล้วค่ะสามดาบนะคะตำแหน่งก็คือหกดาบแล้วต่อด้วยสามดาบคือ พยายามที่จะให้อภัยแต่ใจคุณก็ไม่สงบมันก็ร้องเปรี้ยงป้างเหมือนคลื่นพายุนั่นแหละค่ะนะคะตำแหน่งนี้ King of Swords นะคะคุณเลือกที่จะปรึกษาคนที่คุณไว้ใจได้คุณเลือกที่จะปรึกษาหรือบำบัดจิตใจบางคนก็เป็นโรคซึมเศร้าหรือบางคนก็ต้องพึ่งยานอนหลับนะคะก็คือเรื่องของการบำบัดจิตใจนะคะแล้วคุณก็รู้สึกว่าเขาอะมักจะมีมีเหตุและผลในการออกนอกบ้านและเหตุผลของเขาเหมือนคุณจะไม่ค่อยเชื่อใจ งานบ้างแหละ meeting บ้างแหละรับรองลูกค้าบ้างแหละเดินทางไปกับเจ้านายบ้างแหละหรืออย่างไรก็ตามซึ่งมันทำให้คุณระแวงสงสัยกับพฤติกรรมของเขาไปหมดเลยแม้กระทั่งการออกกลางคืนมันก็ทำให้คุณอะว้าวุ่นใจเช่นเดียวกันนะคะคุณเหมือนคนยืนยามอะอืมเพราะว่าอะไรรอเขากลับมาโทรตามเขาคอยตามเขาสุดท้ายมันก็เป็นเหมือนเดิมคือหลุดเวลาที่ตั้งเอาไว้ มันมันเหมือนเป็นความโง่ของการรอคอยมันเป็นความโง่ที่เราเชื่อใจนะคะตำแหน่งนี้เหมือนเราคอยตามเขาอะแล้วเขาก็ทำอะไรเราก็ไม่มีทางรู้อยู่ดีเมื่อไหร่ที่เขาออกจากบ้านเราก็ไม่รู้อยู่ดีนะคะ ตำแหน่งหกดาบตรงกับสิบดาบนั่นหมายถึงคุณกำลังรู้สึกว่าความรักครั้งนี้มันกำลังจะอับปางแบบบอกไม่ถูก มันไม่มีความสุขภายใต้หลังคาบ้านที่มันเปิดแอร์เย็นฉ่ำมันควรจะนอนกอดอย่างมีความสุขมันมีทุกอย่างอยู่ในบ้านหลังนี้แต่ทำไมบ้านหลังนี้เต็มไปด้วยดาบปักหลังคาแล้วป่องเนี่ยก็มีมือของซาตานนั่นหมายถึงบ้านก็ไม่ใช่ที่ที่มีความสุขอีกต่อไป ตำแหน่งต่อมานะคะแต่คุณก็ยังยังที่อยากจะให้อภัยเขาเพราะสิ่งหนึ่งที่คุณถืออยู่ค้ำคอคุณอยู่ก็คือความรู้สึกความรักหรือบางคนก็ฉันเสียดายเวลาหรือบางคนบอกเรามีลูกด้วยกันหรือบางคนบอกเรามีทรัพย์สินร่วมกันอยู่หรือบางคนบอกเรายังมีหนี้สินแล้วแต่ข้ออ้างในใจของคุณเพื่อยืนหยัดอยู่กับเหตุการณ์เลวร้ายนี้ก็คือตำแหน่งนี้ดังนั้นคุณและคู่ของคุณสิ้นสุดหรือยัง อยู่ในช่วงของปากป่องเหวดีกว่า มันจะตกแหล่ไม่ตกแหล่แล้วแหละนะเพราะมันไม่สงบสุขอีกต่อไปมันเป็นครั้งแรกของบางคนที่เจอหรือเป็นครั้งสุดท้ายของบางคนที่กำลังจะ บอกตัวเองว่ามันจะให้อภัยไหวหรือเปล่านะคะเอาเป็นว่าอยู่ปากป่องเหวนะคะเดินอยู่บนเส้นด้ายแล้วนะคะอืม มันไม่ได้สิ้นสุดอะแต่พฤติกรรมมันเหมือนกับเขาไม่รักเราแล้วเขาไม่ให้เกียรติเราแล้วคือพฤติกรรมมันสิ้นสุดไปแล้วแต่หัวใจเรามันไม่อยากสิ้นสุดนะมันก็คือแค่นั้นเองนะคะต่อมาค่ะ เรามาตั้งคำถามที่สองนะคะมือที่สามอ้าวรู้ทั้งรู้อ่ารู้แล้วนะเขาจะเลิกกันไหมเราในเมื่อเราไม่ไว้ใจคนของเราเราก็คาดหวังว่ามือที่สามมันก็ต้องมีศีลธรรมอันดีบ้างแหละมันก็ต้องรู้ผิดรู้บาปรู้ชั่วรู้รู้จักต้นงิ้วกันบ้างแหละนะมาดูซิว่าเมื่อมือที่สามรู้ทั้งรู้เขาจะเลิกไหมในเมื่อ เขา ในเมื่อเขามีเราแล้วอะเออมือที่สามจะว่าไหม มือที่สามเขามองที่การกระทำของคนกลางค่ะ เขาไม่ได้คิดหรือว่าไม่ได้เข้าใจหัวอกคุณเลยแม้แต่น้อยมันก็เรื่องของคุณไม่ใช่เรื่องของเขาตอนเนี้ยไอ้คนกลางเนี่ยนะคะ King of Cup เลยนะอยู่กับเขาทุกวันหรืออาจจะโทรคุยกับเขาทุกวันแล้วก็มอบความรักหรืออาจจะไปหาเขาบ่อยๆก็ได้เพราะฉะนั้นบุคคลที่ มือที่สามรู้ทั้งรู้เขาจะเลิกไหมเขาดูพฤติกรรมของคนกลางค่ะว่ายังรักใส่ใจยังเที่ยวไร้เที่ยวขื่อดูแลเขาอยู่หรือเปล่าอ่าเขามองที่บุคคลที่สามนะคะเขาไม่ได้แคร์คุณนะคะเอ้ยเขามองที่คนกลางนะคะไปต่อค่ะตำแหน่งไพ่ใบที่สอง ไพ่ The Lover ค่ะรู้ทั้งรู้ก็แล้วไงอ่ะ ก็แล้วไง เออ นั่นแหละ นะคะ ไพ่ The Lover เกิดขึ้น รู้ รู้แล้วไง ก็ในเมื่อคนกลางเขาทำดีต่อฉัน แล้วฉันเป็นมือที่สาม ฉันก็แค่คิดว่าเราเจอกันช้าไปเท่านั้นเอง The Lover อยู่ค่ะ ยังคงเป็นความรักของทั้งคู่ค่ะ อ่ะ ย้ำต่อเราจะเปิดถึงห้าใบนะ เขาจะรู้มือที่สามรู้แล้วเขาจะเลิกไหมดูสิ อืม มือที่สามมั่นใจว่าเขาเป็นเอกอุค่ะ เขาเป็นหนึ่ง เขาเชี่ยวชาญด้านการแย่งแฟนละ หรือเขาก็มาอ่านหรือว่าเขาอาจจะมั่นใจว่า คนกลางรักเขา เขาเป็นหนึ่ง เขาสามารถเชื่อมโยงความรู้สึก สามารถที่จะครอบงำความรู้สึก สามารถที่จะบอกคนกลางให้มองให้คิดตามสิ่งที่เขากำหนด เขาเป็นคนชาญฉลาดคนหนึ่งนะคะ ถ้าคุณดูตำแหน่งนี้นะคะ คนกลางยังรักเขา The Lover ค่ะ มือที่สามกับคนกลางยังมีปฏิสัมพันธ์กันอยู่ และมือที่สามมองว่าตัวเองฉลาดพอที่จะคุมเกมนี้ค่ะ ไปต่อค่ะ ใบที่สี่ค่ะ โอ้โห แปดไม้เท้า โบยบิน ประกาศตัว บอกสื่อ ออก status ให้เห็นมือแวบแวบแวมแวมตามสไตล์ของบุคคลที่สามที่ชอบแย่ง จะต้องเห็นมือบ้างแหละ หลังมือเห็นละลักษณะแหวน เห็นรอยสัก เห็นปกเชิ้ตบ้างแหละ นี่แหละค่ะ เขาจะโพสต์ให้เกิดขึ้นในสื่อโซเชียลเป็นวงก้า เอ่อ วงกว้าง หรือการพูดต่อๆกันออกไปนะฮะ อ่ะ ร้ายพอตัวนะคะ Four of Pentacles นะคะ นั่นหมายถึงเขามองว่าคนกลางยังดูแล take care ซึ่งดีกว่าทุกคนที่เขาเคยเจออีก ดังนั้นเขาต้องการคนกลาง ก็คือต้องการแฟนคุณนั่นแหละ ดังนั้นถ้าถามว่ามือที่สามรู้ทั้งรู้เขาจะเลิกไหม ไม่เลิกค่ะ เพราะคนกลางไม่เลิกค่ะ จบ ต่อมา เรามาดูคำถามต่อมา ดราม่าให้หนัก หนัก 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 เพราะฉะนั้นใครไม่ไหวออกก่อนนะ บอกก่อนนะคะ เวรกรรมนะคะ อ่านตามพลังงานหน้าไพ่นะคะ เท่าที่อีกาไปคาบข่าวมาให้ เพราะฉะนั้นนะคะ อย่ามาว่าแม่หมอนะ เวรกรรมจะตามทันคนพวกนี้ไหม คนพวกนี้คือคนกลาง คือคนของเราด้วยที่ถลายไถเถือกออกไปนอกลู่นอกทางนะคะ แล้วก็มือที่สามที่รู้ทั้งรู้ เวรกรรมนี้จะตามทันคนสองคนนี้ไหม ทันค่ะ แฮงแมนตามทันแน่ แต่ละคนก็จะเจอผลของการกระทำที่ทำเอาไว้แตกต่างกันออกไป บางคนนะคะอาจจะมีเรื่องของสุขภาพที่ตามมาแบบคาดไม่ถึง บางคนอาจจะมีชีวิตที่พลิกหน้ามือเป็นหลังมือพลิกกลับตาลปัตรจากดีเป็นแย่ จากรวยเป็นจน จากแย่แล้วแย่ลงไปอีกก็ได้นะคะ ไพ่ตำแหน่งนี้คือไพ่พลิกกลับตาลปัตร ดังนั้นถามว่าเขาอยู่กับคุณมีความสุขเขาร่ำรวยอยู่กับคุณ แต่ถ้าเขาทำประพฤติผิดแบบเนี้ย เขาก็จะได้เจอชีวิตที่พลิกกลับตาลปัตรอย่างแน่นอน แฮงแมนค่ะ ไพ่ของคนห้อยหัวชีวิตนี้ไม่เหมือนเดิมนะคะ กรรมตามทันตามยถากรรมของแต่ละคนนะคะ บางคนเขาจะมีกรรมตามติดของตัวเขาเอง แล้วยิ่งเขามาทำเรื่องนี้กรรมก็จะเพิ่มขึ้นนะคะ เพียงแต่ว่ากรรมใดจะเกิดขึ้นก่อนเท่านั้นเอง แต่กรรมเกิดขึ้นอย่างแน่นอนผลของการกระทำนะ อ่ะ ใบที่สองค่ะ ทุกสิ่งย่อมเกิดขึ้น เวลาที่เขามีความสุขนะคะ มันเหมือนเขาก็จะสุขแบบสุดๆ เวลาที่เขาทุกข์ เขาก็จะทุกข์แบบสุดๆ เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นไพ่แฮงแมนตามด้วยไพ่เดอะซัน นั่นหมายถึงเวลาที่เขาอยู่ด้วยกันแล้วเขามีความสุข มันจะสุขมากๆ เพราะเขาคาดหวังที่จะจะมาเป็นครอบครัว แต่เวลาทุกข์นะ เขาก็จะทุกข์สุดสุด เขาเรียกว่าเมื่อพระอาทิตย์ขึ้นก็ตรงข้ามกับพระอาทิตย์ขึ้นก็คือความมืดเลย จากสว่างเป็นมืดเลย เพราะฉะนั้นเขาเจอแน่ เพียงแต่ว่าตอนนี้เขาอาจจะสุขเต็มที่ก็ได้ พอถึงวันที่เขาทุกข์ เขาอาจจะมองไม่เห็นแสงแสงสว่างอะไรเลยก็ได้ค่ะ ดังนั้นเขาชีวิตของเขาจะพลิกกลับตาลปัตร โอ้โห ไพ่ใบนี้นะคะ ระมัดระวังดวงงานของเขาเป็นที่สุดนะคะ การเสื่อมเสีย การทำให้องค์กรเสียหายในเรื่องชู้สาว โดยเฉพาะถ้าคนกลางเป็นข้าราชการนั่นหนักหน่วงมากๆนะ บอกเอาไว้ก่อนนะคะ ระมัดระวังความเจริญก้าวหน้าที่อาจจะติดแงกอยู่กับที่นะคะ ไพ่ใบนี้ค่ะ คนเจ้าชู้ทำอะไรเจ้าชู้มักจะคบเพื่อนที่มีบางครั้งก็จะมีลักษณะคล้ายๆกันนะ บางทีคนพวกนี้ก็จะไม่พ้นในสิ่งที่คล้ายๆกันนะคะ อืม คนที่ชอบมากๆในเรื่องของการนอกลู่นอกทางหลายใจก็จะมีเพื่อนกลุ่มที่คอยสนับสนุนเหมือนผีหาซาตานนะคะ กลุ่มก้อนเดียวกันนะ ตำแหน่งต่อมาค่ะ สองเหรียญสุดท้ายเขาจะต้องเลือก เลือก เลือกในที่นี้คือเลือกว่า เอ่อ จะต้องทำอะไรหยุดอะไร เขาจะเป็นผู้เลือกนะคะ เพื่อเสิร์ฟชีวิตของเขาให้ดีที่สุด ดังนั้นถ้าชีวิตของเขามันพัง เขาก็จะต้องรู้ว่ามาจากการกระทำของเขาตรงนี้นะคะ ไม่ได้เกี่ยวพันกับคุณเลย มันเป็นกรรมของเขาเองนะ แต่พวกนี้เขาจะมีกลุ่มก้อนที่จะมีเพื่อนสนิทที่มักจะมีบ้านเล็กบ้านน้อยอยู่แล้ว หรือว่านิสัยแบบนี้ที่คอยสนับสนุน ไม่เคยห้ามปรามอะไรแบบนี้ เพราะฉะนั้นเวลาที่เขาอยู่ในกลุ่มก้อน เขาจะไม่รู้สึกผิดเลยนะ เพราะฉะนั้นกรรมเวรกรรมจะตามทันคนพวกนี้ไหม คนพวกนี้มีเยอะค่ะแล้วเขาเลือกอยู่กลุ่มเดียวกันซะด้วย เพราะฉะนั้นเขาจะมองไม่เห็นหรอกว่ากรรมมันจะตามทัน เขาจะมองเห็นว่ามึงเจ๋ง มึงแน่ แค่นั้นเองนะ ดังนั้นพลังงานนี้คือเวรกรรมตามทัน แต่มันแล้วแต่กรรมแบบไหน ซึ่งไอเวรกรรมนั้นมันจะส่งผล ก็ต่อเมื่อบางทีมันอาจจะต้องใช้เวลาค่ะ อืม คุณอโหสิกรรม เอ่อกับการเรื่องของการถูกหักหลังได้ไหมคุณอโหสิกรรมเรื่องนี้ได้ไหมการอโหสิกรรมคือหนึ่งคุณจะให้อภัยเขาได้ไหมอ่ะให้อภัยแล้วกลับมารักกันบางทีเขาวันหนึ่งเขาอาจจะอยากกลับมาก็ได้คุณจะให้อภัยไหมคุณได้ไพ่ไฮโลแฟนคุณจะให้อภัยค่ะสุดท้ายคุณก็ใจดีสุดท้ายคุณก็ใจอ่อนคุณมีเกณฑ์ที่จะให้อภัยเขานะคะอืมคือ คำว่าให้อภัยบางทีเป็นการให้อภัยเพื่อไม่อยากให้เขากลับมาก็ได้นะเขาเรียกตัดกรรมกันไปหรืออโหสิกรรมเพราะฉะนั้นคุณมีเกณฑ์มีสิทธิ์ที่จะอโหสิกรรมมีสิทธิ์ที่จะให้อภัยนะคะและคุณก็อืม มันถ้าไพ่ใบนี้คือคุณรักอิสระคุณยังปรารถนาความซื่อสัตย์อยู่ถ้าเขาไม่ซื่อสัตย์คุณก็เลือกเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวดีกว่าเลี้ยงนกเลี้ยงหนูไปเลยดีกว่าดังนั้นณเวลานี้คือคุณอโหสิกรรมเพื่อให้ตัวเองหลุดพ้นและสบายใจคุณให้อภัยเพื่อให้ตัวเองหลุดพ้นและสบายใจไม่ให้เครียดเท่านั้นเองเอ๊ะถ้าเป็นแบบนี้แล้วคุณอยากได้เขากลับคืนมาหรือเปล่า ถ้าคนที่ดูคลิปนี้อยู่ถ้าอยากได้กลับคืนมาก็มีแค่บทบาทของพ่อของลูกหรือแม่ของลูกหรือว่าถ้าคุณมีลูกคุณก็อยากให้เขากลับมาในมุมมองของความรับผิดชอบ รู้จักผิดชอบชั่วดีมากกว่าแล้วคุณก็จะเอาโหสิกรรมให้เขาได้เห็นหน้าลูกหรือว่าได้มาเจอหรือได้มีแอคทิวิตี้กิจกรรมร่วมกันอืมเพราะว่าเห็นแก่ลูกนะคะราชินีดาบแต่ว่าในส่วนของความรักมันไม่เหลืออีกแล้วมันน่าจะเป็นบุคคลอื่นก็คือบุคคลที่มีความอ่อนไหวก็อาจจะเป็นบุตรหลานบางคนก็อาจจะเป็นสัตว์เลี้ยงที่อาจจะตรอมใจที่คนกลางมันหายไปก็ได้นะดังนั้นณเวลานี้คุณจะเป็นคนที่อโหสิกรรมหรือให้อภัยและจะอยู่คุณอยากอยู่คนเดียวมากกว่าถ้าคุณมีครอบครัวมีลูกคุณอยากให้เขามาดูแลตรงนี้แต่ไม่ได้หมายความว่าคุณจะกลับไปรักกัน ชัดเจนแข็งแรงแข็งกร้าวไพ่ใบนี้ค่ะคุณไม่อยากไม่อยากเจอเหตุการณ์ซ้ำซ้อนคุณไม่อยากให้ชีวิตต้องโคลงเคลงอีกและคุณก็อยากจะตัดตัดเขาออกไปจากวงจรชีวิตของความไม่ซื่อสัตย์คือเขากลายเป็นโลโก้ของความไม่ซื่อสัตย์บางคนอาจจะให้อภัยมานับครั้งไม่ถ้วนจนครั้งนี้ฉันไม่เหลือความรักที่จะให้ฉันน่ะให้เอาโหสิกรรมให้คุณนะฉันให้อภัยคุณนะแต่ฉันไม่เหลือเขาคงหรือว่าร่องรอยของความรักอีกแล้วมันอาจจะเป็นแค่หน้าที่พ่อหน้าที่แม่เท่านั้นหรือถ้าเป็นคู่รักคุณก็เลือกที่จะอิสระอโหสิกรรมให้แต่ไม่ต้องมาเจอมาเจอกันอีกนะเจอกันข้างหน้าไม่ต้องทักไม่ต้องมาทำเป็นมีเยื่อใยไมตรีฉันอโหสิกรรมให้ฉันให้อภัยให้แต่กรรมแบบนี้ฉันให้อภัยเพื่อให้ฉันปลดล็อกแต่กรรมคุณก็ต้องชดใช้เหมือนเดิมที่ทำให้กับครอบครัวเราพังเขาจะต้องชดใช้เหมือนเดิมต่อให้คุณอโหสิกรรมคุณเพื่อปลดล็อกตัวคุณเท่านั้นกรรมเขาทำขึ้นมาแล้วเขาก็ต้องได้กรรมนั้นเหมือนกันนะคะอันนี้แอบบอกไว้นะคะกรรมเนาะ อ่ะเรามาดูกันดีกว่า ถ้าสมมุติวันหนึ่งคุณตัดสินใจเป็นโสดแล้วชีวิตคุณจะเป็นอย่างไร เลือกที่จะไม่ ไม่กลับไปรักกันชีวิตคุณจะเป็นอย่างไร โอ้โห มันมีอะไรน่าตื่นเต้นมากมายประดุจคิงคองเลยนะ <laughs> มันมีอะไรตื่นเต้นมากมาย แล้วคุณรู้สึกว่าตัวคุณเก่งกว่าเดิมมากมาย กล้าหาญ กล้ากระทำ กล้าลุย กล้า กล้าไปไหนคนเดียว กล้าใช้ชีวิต กล้าเป็นแม่ม่ายนะคะ เพราะฉะนั้นคุณจะมีความกล้าหาญมากๆนะ และคุณก็จะเข็ดขยาดความรัก คุณจะมองความรักเป็นสิ่งที่สวยงาม เป็นกำลังใจ แต่ไม่ไว้ใจ ดังนั้นคุณจึงอาจจะมีกำแพงในการที่จะมีความรักครั้งต่อไปค่อนข้างสูงลิบนะ แต่ถามว่า justice นะคะ แต่ถามว่าถ้ามีคนมาจีบคุณ ถ้าไม่ถูกใจคุณก็ปฏิเสธไปตรงๆแบบณเวลานั้นไปเลย ไม่เสียเวลาเลย คุณจะมีเหตุมีผลให้กับเรื่องราวของความรัก พวกคุณเจอมาเยอะ ประสบการณ์มันสั่งสอนให้คุณทำให้คุณรู้ว่า ความรักบางทีมันก็ไม่ใช่ คำตอบหรือผลลัพธ์ของชีวิตก็ได้นะคะ อืม คุณยินดีที่จะอโหสิกรรมทุกเรื่อง และคุณก็ยินดีที่จะให้ตัวเองได้ปลดล็อกนะคะ อืม บางครั้งน่ะ มันเหมือนกับว่าคุณสามารถที่จะคุยกับ คนกลางได้นะ เพราะว่าความผูกพันบางคู่นะ ความผูกพันมันแน่นมากจน เออ ฉันก็ยัง ยังคุยได้แหละ แค่ห่างๆเผินๆเนาะ ยังมีโมเมนต์นั้นอยู่นะ คุณอยากที่จะทำงานใช้ชีวิตนะคะ ลุยๆไปกับชีวิตของคุณเอง เพราะฉะนั้นความรักครั้งต่อไปคุณเข็ดขยาดจากคนเก่านั่นแหละค่ะ แล้วคุณก็เลือกที่จะลุยสนุกกับการทำงานหาเงินการเที่ยวการเก็บเงินหรือการดูแลครอบครัว หรืออาจจะดูแลบุตรที่ คนกลางไม่ต้องการอย่างเงี้ย คุณก็จะดูแลได้อย่างมีความสุข คุณจะเป็นคนมีเหตุมีผลทำอะไรชัดเจน ตัวบทกฎหมายมาเกี่ยวพันนะคะ และดีไม่ดีการเลิกของคุณมันก็ไม่ใช่เลิกเพราะว่าอโหสิกรรมแล้วใจดีอ่ะปล่อยให้ไปเสพสุขนะ เสพสมบ่มีสมเนาะ แต่คุณอ่ะจะใช้ถ้าคุณเป็นเมียหลวงหรือว่ามีทะเบียนสมรสคุณก็จะใช้กฎหมายมาในเรื่องนี้อย่างเต็มที่ค่ะอ่ะคนรุ่นใหม่มันก็ต้องเป็นอย่างนี้ละจ้ะสาวหนุ่ม เพราะฉะนั้นคลิปนี้เป็นเพียงภาพรวมเท่านั้นฟังไว้พอเป็นแนวทางนะคะดราม่าแต่มันก็แฝงไปด้วยเหตุและผลเนาะวันนี้ฝากไว้เท่านี้ใครแชร์คลิปนี้ปลดล็อก skill กันค่ะแชร์คลิปนี้เพื่อให้ใครสักคนหนึ่งที่โชคชะตาอาจจะบังเอิญได้เจอคลิปนี้ผ่านสะพานที่คุณเป็นคนแชร์ออกไปนะก็ถือว่าเป็นการช่วยกล่อมใจเขานะคะก็ฝากแชร์คลิปนี้เป็นค่าครูปรารถนาให้ผู้แชร์ทุกคนได้ปลดล็อก keyword หรือได้พบเจอคนที่รักคุณและอยู่ในฐานของคำว่าซื่อสัตย์ตลอดชีวิตค่ะฝากด้วยนะคะสำหรับคนที่แชร์ส่วนใครอยากเรียนไพ่ยิปซี ไอ ดี ไลน์อยู่นะปก YouTube กับคำอธิบายใต้คลิปนี้ เอ่อเขาเรียกว่า ศรัทธาไพ่ใช้ใจพยากรณ์นี่คือสโลแกนที่นักพยากรณ์วาสนาใช้มาโดยตลอดยินดีต้อนรับสู่อาคารเวทมนต์นะคะเดี๋ยวเราจะมีการดูดวงแบบโหราศาสตร์ไทยและโหราศาสตร์ตะวันตกรวมถึงจะมีการสอนไพ่บางอย่างสอนฟรีในกลุ่มนะคะในกลุ่มของสมาชิกช่องด้วยนะคะเปิดแล้วนะคะก็สมัครสมาชิกช่องได้นะคะสวัสดีค่ะ